สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันใน มงคล38ข้อที่11มงคล38ข้อที่11ว่าด้วยมาตาปิตุอุปัฏฐานังมาตาปิตุอุปัฏฐานังหมายความว่าการ บำรุงเลี้ยงดูบิดามารดา เป็นมงคลอันยิ่งว่างั้นมาตาปิตุอุปัฏฐานังการอุปถากอุปถัมภ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามา ที่ท่านได้พร่ำสอน ให้ความรู้ให้โอกาสให้อนาคตให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรานั่นแหละ เป็นมงคลอันยิ่งเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ทุกวันนี้นะครับ ด้วยเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะ แล้วก็เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องบาปบุญคุณโทษ บางคนก็บอกว่าบุญไม่มีบาปไม่มีบางคนก็บอกว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วยุคสมัยไปถึงไหนกันแล้ว คือหลายคนนะพอ มีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่บางครั้งก็ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตัวเอง ไม่เคารพไม่ยกย่องไม่เชิดชู ทีนี้บางครั้งพอตัวเองมีลูกมีหลานเนี่ยหวังจะให้แต่ลูกหลาน มาเลี้ยงมาดูมาอุ้มมาชูนะแต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นั้นนะเราปล่อยปละละเลยเราไม่สนใจ เราทิ้งเราขว้างบางครั้งเอาลูกไปปล่อยเอาลูกไปทิ้ง บางครั้งเราก็เอาพ่อแม่ไปปล่อยเอาลูกพ่อแม่ไปทิ้งอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบุญบารมีนะครับเราก็บอกว่า พ่อแม่เราก็เหมือนเปรียบเสมือนพระอรหันต์นั่นแหละ พระอรหันต์ในบ้านนั่นแหละเราก็เลี้ยงดูอุปถัมภ์ท่านตามอัตภาพ ไม่ใช่ว่าโอ้ปล่อยปละละเลยปล่อยทิ้งๆขว้างๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าดูแลจนแบบตัวเองไม่มีเวลาหรือว่าดูแลจนตัวเองนั่นน่ะ มีชีวิตที่ไม่มีความสุขเป็นชีวิตที่เดือดร้อน ลำบากลำบนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะต้องพอประมาณทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้ดูแลแบบพอประมาณนะฮะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดอะไรมันจะอยู่มันก็อยู่ แต่ว่าให้ดูแล เดี๋ยวดูมองดูใส่ใจ เลี้ยงดูใส่ใจก็เหมือนสมัย เราเป็นเด็กนะฮะเราเป็นเด็กท่านก็เลี้ยงดูเรา พอเราแก่มา เราก็ อยากจะให้ลูกหลานมาเลี้ยงดูเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะ มันก็เข้าหลักที่ว่าทิศหกนะบิดามารดาครูบาอาจารย์นะ นี่มีความสำคัญนะครับมันมงคลชีวิตเรื่องการอุปถากอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลบูชาครูบาอาจารย์ บูชาพ่อแม่เนี่ยเป็นต้นนี่ก็เป็นมงคลอันยิ่งนะครับอันในมงคลชีวิตข้อนี้ก็ มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ